สวัสดีครับผม watford นะจาก Channel watford Raptor นะฮะ วันนี้เราอยู่กับ Ford Ranger นะครับตัว XL นะฮะ XL ตัวเตี้ยนะครับสี่ประตูนะครับราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะฮะ วันนี้ตกแต่งเป็นแบบสายสายเตี้ยนะฮะ ความสูงเดิมนะไม่ได้โหลดนะแล้วก็มีเปลี่ยนไฟหน้านะครับ ปกติไฟหน้าก็จะเป็นแบบ เอช ไอ ดี นะ เป็นฮาโลเจนนะครับแล้วก็ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็น เป็นโคมแต่ง ตัวนี้ยกโคมนะเป็น โคมที่ไม่มีคีบมัสแตงกับ daytime อยู่ข้างในนะ แล้วก็ใส่คิ้วล้อสามนิ้วนะครับล้อแม็กสิบแปดสีทอง นะอันนี้ก็ดูลงตัวดีนะครับนี่ สายหมอบนะฮะ ฟอร์ดซิ่งครับ ฟอร์ดซิ่งต้องมานะฮะ เพราะเดี๋ยวตัวใหม่มันจะมีตัวสีน้ำเงินนะครับตัวสีน้ำเงินเนี่ยเป็นสายซิ่งนะครับ เดี๋ยวรอชมนะวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่ล้อสีทองนะครับทองกับสีดำนะครับ ขอบสิบแปดนะฮะขอบสิบแปดนิ้วนะครับ ยางหน้ากว้างสองห้าห้านะครับห้าห้าสิบแปดนะครับ เป็นยางของไรเดนนะครับไรเดนไทนะครับ สายซิ่งต้องรู้จักนะฮะ เป็น รุ่น Hero อาร์ หนึ่ง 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 นะฮะ นี่ปกติรุ่นนี้ไม่มีบันไดนะครับ ใส่บันได wildtrak นะครับ ใส่กันศาสตร์นะครับแล้วก็ มีชุดครอบรอบคันแล้วก็เป็นตัว roll bar นะครับ เอาแลนเดอร์ทรง A นะครับ แล้วก็มิติล้อนะก็จะล้นนิดๆนะครับปริมๆนะครับเต็มๆนะฮะ ไฟท้ายก็จะมีครอบให้นะครับแล้วก็ แล้วก็ตัวนี้จะ มีกล้องหลังให้นะครับใต้ป้ายทะเบียนนะครับเล็กๆนะฮะ แล้วก็ติดจอ Android นะครับเก้านิ้วนะครับ เอาเดี๋ยวพาชมข้างในนะครับ ข้างในเราก็ ตัวนี้จะมีแต่รุ่นเกียร์ธรรมดาเนาะ ราคาหกแปดเก้านะครับข้างในเราติดจอ Android นะครับเก้านิ้วนะครับ แล้วก็ ในตัวของเนี่ย สวิตช์นะกุญแจ กุญแจเราจะทำเป็นรีโมทให้นะครับเนี่ยเรา เราต้องเอาชิปจากกุญแจเดิมเนี่ยเข้ามาใส่ที่ตัวรีโมทนะฮะ ส่วนสวิตช์ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ ไฟตัดหมอกนะครับรุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับเราต้องติดเพิ่มนะ ภายในก็จะ ติดเบาะหนังนะครับปกติก็จะเป็นผ้านะรุ่นนี้ นี่เราใส่เบาะหนังนะครับ เบาะหนังก็จะเป็นลายลวดลายของ wildtrak นะฮะ จะเป็นดำกับส้มนะฮะแล้วก็มี ปัก wildtrak นะครับที่ที่หลังนะครับ คันนี้จะ หล่อดุนะฮะ ที่แผงประตูก็จะติดด้วยเหมือนกันนะครับ เนี่ย เราพาชมทรง ทรงรถก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านข้างนะฮะ นี่นะครับ ถ้าถ้าสายโหลดก็จะอาจจะเอาเอาข้างหลังเนี่ยกดลงอีกนิดนึงนะครับ ใส่กล่องนะครับ ยัดกล่อง ให้มันลงท้ายลงนิดนึงครับก็จะหล่อๆนะฮะ แต่ถ้าจะเอาไปใช้แบบบรรทุกก็ไม่ต้องโหลดดีกว่านะฮะ เพราะว่าถ้าไปทำอย่างนั้นมันจะแข็งนิดนึงนะช่วงล่างมันจะแข็ง ตัวนี้ขับสบายๆนะ ตัวนี้ก็จะมีชุดแต่งที่เป็นทรงเตี้ยจะมี กันชนที่เป็นแบบมัสแตงก็มีนะครับ คือเปลี่ยนกันชนเป็น หน้ามันจะเป็นเหมือนเอ่อ Ford Mustang นะครับ จะมีชุดแต่งมันแล้วก็มี wide widebody ของมันด้วยนะครับ แต่ว่า อันนั้นมันต้องเซตล้อให้มันแบบ กว้างกว่านี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ทักไลน์มาขอดูได้นะครับ โอเคครับ ถ้าชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ วันนี้ผมต้องขออนุญาตไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ